คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับเกมผีอาจมีการ jump scare เกิดขึ้นหรือใครไม่ชอบดูกดออกจากคลิปนี้ได้เลยค่ะ เล่นเกม Specimen Zero มั้งอ่านชื่อแล้ว ผิดยังไงขอโทษด้วย วันนี้เราจะมาเล่นกับ เออน้องนะคะ ก็คือช่องนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาสอนวิธีเล่นและสร้างห้องกัน กดตรงนี้แล้วก็กดเลือกภาษาเป็นเอเชียก่อนนะ ตรงนี้เลือกเป็นเอเชียทุกคนสามารถตั้งชื่อได้เลย แล้วก็กดสตาร์ทแล้วก็กดคำนี้เลย อ่านไม่ออกโอ้ยกดตรงนี้เลย แล้วก็กดดูโฆษณาเลย อันนี้คือการดูโฆษณาที่เราต้องดูให้หลอดสีเขียวมันเต็มนะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่แบบดูโฆษณาเสร็จแล้วกันนะแต่ว่ารอไปก่อนนะ รอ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 พอวิดีโอเสร็จแล้วก็ต้องดูให้ โอ้ย ค้างอยู่ เราต้องดูให้อีหลอดสีเขียวอ่ะมันเต็มก็คือหลอดนี้ นี่เต็มแล้วก็กด โอ้ยกดตรงนี้เลย คือเครื่องมันกลับหัว ทุกคนตั้งชื่อห้องเลยนะ เราตั้งชื่อว่า เค โอ เค นะ แล้วก็กด easy แล้วก็กดรอไอ้นี่เลย รอมันเข้าเกม นะทุกคน รอมันเข้าเกม อาจจะนานหรือไม่นานก็แล้วแต่เลย พอมันเข้าเกมมาหน้าตาเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ให้ทุกคนแบบหันมองรอบๆได้แล้วรอบ แล้วก็การจอยเกมอันนี้นะ เดี๋ยวไปดูอีกช่องได้เลยนะ ก็คือช่อง ลาเต้ Roblox เลยนะคะ นี่เลย เอ้ย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ขอ ให้นี่ก่อน ต่อไปเลยนะคะ ทุกคนหาเป็นกุญแจค่ะทุกคน กุญแจก็จะเป็นอันเล็กๆนะ ดูในห้องน้ำนี่ไง กุญแจกดเก็บเลยนะคะ แล้วทุกคนก็สามารถเดินไปเปิดประตูตรงนี้ได้เลย เพราะว่ามันจะล็อกอยู่ นี่เปิดเปิดเปิดได้แล้ว แล้วเราก็สามารถเปิดไปได้ แต่ว่าทุกคน เกมนี้มันน่ากลัวมากเลย ต่อมาไม่รู้จะพากอะไรก็ขออนุญาตเงียบนะคะ นี่สามารถเข้าเตียงได้เวลาผีมา นี่ตรงนี้ดูกล้องวงจรปิดนะ กดดูได้เลย จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่นี่นี่อันนี้คือผีที่เราเรียกว่าผีกระสอบนะทุกคน ไม่รู้ทุกคนเรียกว่าอะไร ตลกมากชื่อมันโอ้โหแบบผีกระสอบ ตลกอ่ะ นี่นะเข้าเตียงนะเวลาผีมา ทุกคนต้องเข้าเตียงเลยนะเวลาผีมาเนี่ยเพราะว่ามันจะหนีผีได้ รอยาวไป อ่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเราจะแบบสามารถเล่นกับเพื่อนได้อะไรอย่างงี้เนาะ เออ ใครอยากดูคลิปเต็มมากมากกว่านี้นะคะ ไป ติดตามได้ที่ช่อง Latte Roblox เลย ขึ้นช่องไว้ให้แล้ว เราก็รีบไปเลยนะคะ เพราะว่าแบบรู้สึกว่าผีไม่น่าจะมาแล้ว พอเราไปนี่นี่ หาของหาของเปิดของ แล้วก็อันนี้เป็นถ่านไฟฉายนะ เวลาไฟฉายเราถ่านรถนะนี่ ก็คือเดินไปได้เลย เพราะว่าแบบทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะมาแบบ บอกนะคะว่าแบบผีมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวทุกคนรอตามคลิปไปเลย ก็คือผีกระสอบมันก็แบบไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นไงทุกคน คือมันกัดทีเดียวไม่ตายสองทีไม่ตายอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นผีบอสอะที่มันตัวคล้ายๆแมงมุมอะมันกัดประมาณสองทีน่าจะตายนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าหรือทีเดียวก็ไม่รู้ แต่ว่ารอดูกันเลย โอเคหากันเจอแล้วกว่าจะหากันเจอ พออยู่ห้องเดียวกันแล้วเราก็จะมาแบบหาของนะคะเพื่อจะเจอเป็นปืนหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคน หาไปเรื่อยๆทุกชั้นทุกซอกทุกมุมเลย นี่เลย แล้วก็ทุกคนเราก็มาอยู่กับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย เออ มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ ทุกคนนะ จะพูดเออกี่รอบวะเออ พอ ต่อไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็แบบซ่อนๆในแบบเนาะเพราะว่า เราไม่กล้าออกไปมันมีผีอยู่ คือ ตอนนั้นที่เล่นตาแรกก็คือแบบอยู่กันแต่ในห้องจุดเกิดอะไม่ไปไหนเลยเว้ยทุกคน คือต่อไปเราก็จะไปหาของเรื่อยๆเลยนะทุกคนคือไม่มีอะไรมาก เกมนี้ก็คือตั้งใจที่จะแบบมาเล่นกันเลยนะแบบ เราเป็นพวกที่แบบ ชอบเล่นเกมผีแต่ก็กลัวนะไม่กล้าออกไปไหน อันนี้ก็จะแบบเปิดหาของไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน ก็คือเราจะไม่พากมากนะเพราะว่าไม่รู้จะพากเสียงอะไรเนาะ
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can. I know I would be nothing without you.
ผีมาค่ะทุกคน
So lean on Me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
กลับมาพากกันต่อคือเสียงผีมาชัดมากว้าย ทุกคนเราเจอผีแล้วทุกคน อย่าตกใจกันนะทุกคน เรามีสามชีวิตเดี๋ยวเรามาเกิด มาเกิดในห้องไหนไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปหากันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปหากันแป๊บหนึ่ง เปิดห้องเปิดห้อง เดี๋ยวเราไปหากัน นะคะเดี๋ยวเราค่อยหากันแล้วกันนะนี่ไงเกิดที่เดียวกันอีกอะ ต่อไปเลยนะคะเราก็จะแอบใต้เตียงยาวไปเลยนะทุกคนเออไม่มีอะไรมากเลยจริงๆนะคะคือแอบต่อไปเลยค่ะ ก็นี่นะคะก็ดูกล้องวงจรปิดไปเรื่อยๆว่าแบบมีผีมาห้องเราไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือห้องที่เราแอบอยู่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราแอบห้องไหน <laughs> ทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วก็อยากเล่นกับพวกเรานะคะก็สามารถแบบ คอมเมนต์ได้เลยว่าแบบ แบบทิ้งชื่อเฟซมาก็ได้เดี๋ยวเราจะทักไปนะคะจะได้ชวนเล่นเกมกันเกมนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่ามัน เล่นได้กี่คนแต่ที่เราไปดูมาเนี่ยน่าจะประมาณสี่คนนะคะเออ ก็ไปหาของต่อเลยเพราะว่ารู้สึกว่าผีไม่มีแล้วนะคะผีแบบ ไม่รู้เหมือนกันเอออันนี้เป็นห้องฉัน ผี ผีผีผีหนีหนีหนี อ้าวหายไปไหนแล้ว หายไปแล้ว หนีต่อนะคะทุกคน ก็คือสำหรับใครที่ไม่ชอบดูแบบหนังผีอะไรเงี้ยอย่ามาเล่นเลยนะเกมแบบนี้มันมีแบบ ช็อต jump scare เยอะมากแล้วก็แบบน่ากลัวมากเลยอะ เตือนแล้วนะ แล้วก็เตือนหน้าคลิปแล้วนะหน้า ตอนแรกของคลิปเลยนะถ้าใครแบบดูไม่ทันก็กด stop อ่านไว้ได้นะ ก็ไปกันต่อ
ตกใจ
นี่ไงมันมีห้องอีก
หาของหาของ
มันมีห้องอีก ไม่ดูหนูเข้าก่อน หนูกลัว
เอ้าใจเย็นดิ
ได้ยินเสียงอ่ะ มันมันมันอยู่มันอยู่นะห้องเรา พี่เข้าเร็ว พี่เข้ามา มันอยู่นะ
ว้ายว้าย
มันเปิดประตู
มันเปิดโอ้โห
อืมเห็นค่ะ
เฮ้ยมันมองไม่เห็นเราได้ไงวะ
มันมองไม่เห็นหรอกโอ้ยเสียงทุกครั้งอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
นี่เห็นขามันไหม
มันทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้มันทำอะไรอ่ะ
มันเดินออกไปแล้ว
มันไป นี่ทุกคนดูดูดูมาทำ work ทุกคนดูนี่ดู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  ไม่เคยใครอยากเคย
อุ้ย ฉันท้อกบหรือเขียดก็ไม่รู้แม่งอิงทำอะไรอิง
เปิดประตูไง อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ไม่นะมัน อุ้ย
มันพังประตูเหรอ
เออมันพังประตู ปิดไม่ได้แล้วไง
อุ้ยทำอะไรอ่ะ
ดูดิ
อุ้ยทุกคน
ขามันแดงมาก
มันเล่นยังไง อ่ะทุกคนสำหรับใครใครที่รู้วิธีการเล่นก็เม้นมาด้วยนะทุกคน
มันไปแล้ว
เดี๋ยวเราอ่านทุกเม้นเลยนะ
ยังไม่ไปอีกอ่ะ โอ้ย
ฝากช่อง Cappuccino Roblox ด้วยนะครับ
พื้นที่จัดเก็บไม่เต็มไม่พอ
<laughs> อุ้ยออกไปสักทีส
ถ้าตายก็คือหยุดแล้วเนาะ
ิ พี่โหลดเอฟแทนแล้วบอกเช็ดระบอกมาใช้นุ่น
โอ้ยโหลดมาฉันก็แบบเก็บไม่ได้ อย่ามาขายของ
ไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
โอ้โอ้โอ้
มันไปแล้วมันไปแล้วออกออกออก
เผลอกด พื้นที่เหลืออีกไม่เยอะนะ Let's go ห้องนี้ล็อก อะไรเนี่ย
พี่อยู่ไหนอะ
เอ่อ เป็นไงดี
พี่อยู่ไหนอะหนูอยู่ห้องเดิมอะ
อิงบอสมา โอ้ยเครื่องลื่นเกิน
เอาเลย พี่พี่พี่หนูเห็นพี่วาร์ปได้แล้วทำไมพี่เอาออกไปไม่บอกหนูเลย พี่พี่พี่บอสกำลังวิ่งไปพี่พี่
ว้ายอย่าวิ่งมาทางบอส
พี่เข้าห้องเข้าห้องไอ้นี่ไปเข้าห้องจุดเกิดไป อาบแล้ว บอสมาอยู่หน้าห้องหนู พี่บอสมันทำอะไรหน้าห้องหนูไม่รู้
ไม่รู้
พี่ไปหาของก่อนก็ได้
ไม่น่ากลัว
ทุกคนใครสำหรับใครที่รู้วิธีเล่นบอกด้วยนะ
ไม่ดี
ไหน
ทำไมอ่ะ
โอ้มองไม่ทัน
โอ้ยตัวอะไรเนี่ย
พี่สีนี้ก็สวยอยู่นะ ชอบสีดำกับสีเขียว
โอ้ยตาย
แล้วก็สีขาวด้วย สีดำสีเขียวสีขาวชอบสามสีอะ บอสมาอยู่หน้าห้องหนูอะ ทุกคนดูสิเห็นบอสไหมบอสคือตัวที่มันเป็นขาแมงมุมอะ
คือเมมจะเต็มแล้วจ้ะ
คือตอนนี้มันไม่ยอมออกไปจากหน้าห้องอะทุกคนเราทำไงดี มันเดินไปแล้วมันเดินไปทางซ้ายนะทุกคน พี่นายอยู่ไหนอะ พี่นายเข้ามา หนูไม่ได้อยู่ห้องนั้นแล้วหนูอยู่หนูอยู่ห้องห้องอีกฝั่งนึง เนี่ยหนูอยู่ห้องนี้แหละ
กลัวกลัว
บอสกลับมาแล้วทุกคนดูดูมันสิมัน twerk ด้วยนะชอบท่าตอนมันเดินมากพี่มันเข้ามาในห้อง พี่ รีบลงดิเข้ามา
เข้าไม่ได้
เข้ามาไม่ <laughs> หนูเห็นพี่ล้มอ่ะ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร บอสมันตีทีเดียวตายอ่ะ ก็คือ
อิงวิดีโอมันหยุดให้เองอะ
เอางั้นงั้นพี่ถ่ายใหม่พี่ถ่ายใหม่ พี่กดถ่ายใหม่พี่กดถ่ายใหม่
โอเค
ทุกคนเมื่อกี้มัน
คือเมื่อกี้เรา
เมื่อกี้ช่อง Cappuccino Roblox มันเป็น
พื้นที่เก็บข้อมูลไม่พอ
อ้าวพี่ไปลบก่อน
เดี๋ยวค่อยเอาของอิงมาต่อก็ได้ไม่เป็นไร
โอเคโอเคไม่เป็นไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คือตอนนี้ช่อง Cappuccino Roblox ตอนนี้ความจำ
อิงอยู่ไหนพี่โดนอีตัวนี้กิน
ความจำเต็มนะเออดูอยู่ห้องเดิม
โอเคเลย จะไปว้าย
<laughs> หนูเองหนูเอง
เจอบอส
เอาเข้ามาสิเข้ามาในห้องก่อนสิเอา พี่เข้ามาห้องฉัน คือตอนนี้ห้องช่องของ Cappuccino Roblox นะคะทุกคนคือมันมันมันพื้นที่เต็มคือตอนนี้เดี๋ยวเราเราจะเอาของช่องเราไปถ่ายใหม่เนาะโอเคเนาะ ทุกคน
เราต้องไปด้วยกันเพราะว่ามัน
หนูเปิดไฟมันไม่เห็นมาทางหนูเลยพี่นั่นน่ะมันไปทางพี่แล้วอะพี่พี่มันมันเมื่อกี้มันเดินไปแล้วพี่น่ะก็วิ่งผ่านมันเลย
โอ้ยโดนกัด ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้ผีอะ ไอ้บอสอะบอสอะบอสอะ หนูไม่กล้าออกไปตอนนี้นะทุกคน ตอนนี้คือเราไม่สามารถออกไปได้นะ
ไม่เราเรา โอ้ย
พี่หนูแอบในห้องอยู่ เอาพี่ไปไหนหนูอยู่อีกห้องนึงแล้ว
ไหนวะ
หนูอยู่ห้องใกล้ๆอ่ะห้องอ่ะห้องห้องที่มันเป็นเนี่ยพี่พี่ระวังผีกระสอบเออนั่นแหละ อยู่ใต้เตียง อยู่ใต้เตียงเข้ามาเร็วบอสมาบอสมา
หาของก่อน
บอสมาบอสมา ดูในกล้องสิ
มาอีกแล้วเหรอ
เห็นในกล้องป้าปีผีกระสอบด้วย คือตอนนี้คือ
ถ้าเราตายอีกรอบนี่คือคลิปจบอะนะ
ทุกคนคือตอนนี้เราอาจจะแบบไม่ ไม่เล่นเล่นไม่เก่งนะเพราะตอนนี้เรายังไม่รู้รายละเอียดอะไรบ้างเพราะว่าคนหาในช่อง YouTube เราก็ไม่ค่อยเข้าใจอะเนาะ
เราก็เล่นตามภาษาเด็ก
เออคือเล่นในตามภาษาคนที่เล่นไม่เป็นอะเนาะทุกคนถ้าเราเล่นผิดหรือเล่นเล่นแบบไม่ตรงหรืออะไรยังไงก็ช่วยเม้นบอกด้วยนะสำหรับข้อมูลเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆอะทุกคน
ใครมีวิธีเล่นที่เล่นแล้วแบบผ่าน
เราเพิ่งเคยเล่น
พิมพ์คอมเมนต์มา
ง่ายๆพิมพ์มาสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยก็พิมพ์ พิมพ์เป็น
ก็
เออ เออเอาไงดี
เอ่อ
คือเดี๋ยวเราบอกตอนแล้วกันว่าเราจะเล่นตอนไหน
เอาแบบ เฟซหรือแชทมาก็ได้
โอเค
จะได้โทรด้วยกันได้
เราจะได้แบบตกลงกันถูกเนาะ
คือเราจะใจกล้านิดนึง
แต่เราจะไม่คุยทุกคนนะ
ไปเร็วออกมา
ที่มันมีเตียงอีกอันนึง
ไป
นี่ไงพี่ลูกดอกเนี่ยเก็บไป มีไฟฉายด้วยมี พี่ไปไหนแล้วอะ
เปิดให้ได้ เจอผีกระสอบไปแล้วโอ๊ย
เอาพี่วิ่งผ่านหนูไปเลยอะ
ไหน
อยู่ห้องเดิมไงหนูหนูกำลังจะออกไป
มันกินเออเอ้ย
พี่บอสอยู่ไหนอะ
พูดมั่ว ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าบอสอยู่ไหนอะ
โอ้
ทุกคนต้องเป็นช่วยให้กำลังใจนะ
อยากได้นี่มากเลย สปากระป๋อง อิงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ห้องเดิมอะพี่ระวัง เออเปิดประตูให้
ถ้าใครอยากดูคลิปมากกว่านี้ก็ไปติดตามต่อที่ช่องลาเตโลบอกเลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามฉันด้วยนะจ๊ะ